คุณอภิสิทธิ์รู้ดีว่าการเมืองใหม่นี้ยาก ใช้เงินซื้อขายกัน แต่เขาก็ยังเชื่อว่าจะมีจุดพลิกผัน ถ้าประชาชนมองเห็นอันตรายจากเรื่องเหล่านี้ นี่คือการโยนความรับผิดชอบ และความหวังกลับมาสู่มือของประชาชนอย่างแท้จริงครับ การเมืองวันนี้คลื่นลมโหมแรง ไม่เกรงกลัวอำนาจหรือเงินตราที่เข้ามา หากแต่กลัวใจคนว่าจะหลงทิศทาง ความเหนื่อยยากที่ลงทุนจึงจะพาทุกคนเดินทางสู่แสงทอง การสร้างคนดีเพื่อมาเป็นฟันเฟืองในระบบ ต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทและเสียสละ ทั้งของพรรคและของคนรุ่นใหม่ที่ตัดสินใจเดินเข้าสู่สนามนี้ พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์มันไม่ใช่แค่เรื่องของพรรคการเมืองพรรคเดียว แต่มันคือกระจกสะท้อนถึงคุณภาพประชาธิปไตยของเรา หากการเลือกตั้งครั้งหน้ายังคงเป็นเรื่องของการประมูลซื้อขาย ประเทศไทยจะเสื่อมโทรมลงอย่างที่ท่านอภิสิทธิ์กังวล เราต้องมองให้เลยคำว่าสโลแกน หรือตัวเลขง่ายๆไปให้ได้